สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาทำถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าแบบไทยใหญ่นะคะ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำสองรอบสามรอบนะคะ ก็จะได้ถั่วแบบสะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะนำไปต้มในหม้อนะคะ หม้อนี้ แล้วก็ต้องตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็เทถั่วเน่าลงไปนะคะ ตั้งแบบนี้ไว้ทั้งวันนะคะ อันนี้คือการต้มถั่วเน่านะคะ ต้มประมาณตอนเช้าหก หกโมงถึงตอนเย็นประมาณสี่โมงนะคะ ต้มไว้แบบนี้ ไฟไหนคะอันนี้คือเครื่องบดนะคะ เครื่องบด แล้วก็เวลาต้มเสร็จต้องเอา ต้องเอามาหมักไว้แบบนี้ประมาณสองคืนนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือหมักไว้สำหรับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แค่หนึ่งคืน ต้องรออีกหนึ่งคืนนะคะหมักไว้นะคะ
มันน้ำนั่นเนาะ เนี่ยเสือ อืม
อุปกรณ์การทำก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ว่าเป็นดิ้งมากก็มันนั่งอะไรแทงตัวเนี่ย
อันนี้ก็เข้าสู่การทำเป็นแผ่นแล้วนะคะ ก่อนจะเอาไปตากนะคะ
สองห้าสามมันเป็นเปียกอีกอันนี้ ให้เป็น เจ็ด เจ็ดห้าหก ได้เนาะ
อืมชั่ว อืม
ให้หนูเอง แต่ก็ต้องเอาไป อย่าว่าอย่าเออในหนังอ่ะ
ส้มตำค่ะ
ข้าวซอยหยัง
พยายามเฮ็ดก็ง่ายเนาะ เหมือนเราก็ยามเฮ็ดก็ง่าย
การทำถั่วเน่าก็จะทำกันทั้งเกือบหมู่บ้านนะคะ อ่า ส่วนมากก็จะทำถั่วเน่ากันนะคะ จะเป็นอาชีพของในหมู่บ้านนะคะ ทำแถวที่หนูอยู่ก็คือจะทำเกือบทุกบ้านเลยนะคะ หนูก็ทำเป็นนะคะ ก่อนที่จะมาทำขนม หนูก็ทำถั่วเน่ามาก่อนนะคะ ทำเสร็จอันนี้ก็คือจะเป็นการตากนะคะ ตากทั้งวันนะคะ เวลาแดดดีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นถั่วเน่าแผ่นธรรมดาก็จะตากอยู่ประมาณหนึ่งวันนะคะ แต่ถ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะต้องตากประมาณสองวันนะคะ ถึงจะแห้งแล้วก็ส่งไปขายได้นะคะ ส่งไปขายหลายๆจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะตากไว้แบบนี้นะคะ ตากแดดแห้งแล้วนะคะ อันนี้ก็ เก็บไว้ เวลามีลูกค้าสั่งก็ต้องแพ็คส่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นถั่วเน่านะคะ ที่มันเป็นเม็ด เป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ซื้อเมล็ดนะคะ ซื้อตุนไว้สำหรับ ประมาณครึ่งปีนะคะ ก็เลยมีเยอะแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ